สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะเอาอ้อยมาให้ แม่พังมะลิท้องนะครับ เมื่อกี้ผ่านหน้าบ้านมาแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าจะอยู่หรือเปล่านะครับ เราจะมาเข้าหลังบ้านนะครับ พ่อควานยังไม่ได้โทรบอกท่านนะครับ ว่าจะเอาอ้อยมาให้นะครับ เราก็จะหลอยมาเลยนะครับ <laughs> ฝนตกด้วยนะครับ วันนี้นะครับเข้าเขต นะครับ หมู่บ้านช้างของเรานะครับ ก็ฝนจะตกเลยฝนตกเลยนะครับ นะครับ อ้อยก็จะตกแล้วนะครับ อ้อย ข้างหลังมองเห็นไหมเนาะ ข้างหลังนะครับ อ้อยจะตกแล้วนะครับ พ่อควานจอดมาเจ็ดแปดรอบแล้วนะครับ นี่ครับ อ้อยจะตกแล้วนะครับ นะครับเดี๋ยวเราจะเข้าหลังบ้านนะครับ เข้าหลังบ้านแม่มะลิท้องนะครับ อ่าเดี๋ยวเอาไปให้เอาอ้อยแม่แม่พังมะลิท้องได้กินหน่อย บำรุงตัวเล็กนะครับบำรุงเจ้าตัวเล็กนะครับ อยู่ในท้องนะครับ นะครับ น่าจะเร็วๆนี้นะครับ เราก็จะได้เห็น น้องเล็กแล้วนะครับ อ่าเลี้ยวขวาป้าบเข้าไปเลย โอ้ย ไหนเนาะคุณ เปิดแม่ <laughs> โน่นครับ คุณตาเดินมาแล้วนะครับ มาปล่อยน้ำนะครับ นี่ครับ ปล่อยน้ำลงนานะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ครับมาถึงแล้วนะครับ นั่งทำอะไรกันเนี่ย ฮะ คนสวย
ครับขอบคุณครับ
เอาหญ้าไปปลูก
ครับ
ครับผม เอาหญ้าให้คุณตานะครับ
ยาไปปลูกอ้อยคุณแม่มะลิทองกินแล้ว
เอาอ้อย กำลัง เอาพันธุ์นะครับ เอาพันธุ์หญ้าไปปลูกนะครับ ปลูกเข้าให้พังมะลิท้องนะครับ นี่ก็มีผีด้วยนะครับ ผี
มาก็เอาผลมาด้วย
นี่ มีคว้าด้วยนะครับ พอดีมาถึงบ้านพอดีเลยนะครับฝนตกฝนตกหนักพอดีเลย นี่นะครับ สีดอคำอยากได้แบบนี้จังเลยนี่ คุมแดดคุมฝนนะครับ ให้กับสีดอคำนะครับ คุณยายก็ เอาพันหญ้าอยู่นะครับ พันหญ้าไปปลูกให้ แม่พังมะลิท้องนะครับ ครับเดี๋ยวพ่อควานก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวพ่อควานจะเอาอ้อยนะครับ ลงช่วยคุณตาหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะเอาไปให้ภูพัน เอาไปให้ภูพันอีกนะครับ นะครับต้องขอขอบพระคุณแม่ๆทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับช่องสีดอคำนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ วันนี้ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามให้สีดอคำด้วยนะครับ สวัสดีครับ